พระราชทานสมณศักดิ์ หลวงปู่สุเมโธ พระฟิลลิป ศิษย์หลวงพ่อชาสุภัทโท พระบรมราชโองการ พระราชทานสมณศักดิ์ พระเทพญาณวิเทศ วัดอมราวดี สหราชอาณาจักร และพระฟิลลิป ญาณธัมโม วัดป่ารัตนวัน อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราชกิจจานุเบกษาประกาศ พระบรมราชโองการ ประกาศสถาปนาสมณศักดิ์ พระเทพญาณวิเทศ วัดอมราวดี สหราชอาณาจักร สำหรับพระเทพญาณวิเทศ โรเบิร์ต สุเมโธ หรือพระอาจารย์สุเมโธ เป็นพระเถระในสายพระป่าในประเทศไทย ศิษย์ชาวตะวันตกรูปแรกของพระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี เคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติในประเทศไทย จากนั้นเดินทางไปจำพรรษาที่วัดอมราวดี ทางเหนือของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตราบจนเกษียณตนเองจากตำแหน่งเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันเดียวกัน กิจจานุเบกษาประกาศ พระบรมราชโองการ ประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระฟิลลิป ญาณธัมโม วัดป่ารัตนวัน อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย